เปิดดูได้ไง
ได้ค่ะ
อันนี้ไม่ได้กี่เดือนกี่วันแล้วเนี่ย
อันนี้เกือบเดือนแล้วค่ะ แต่อันนู้นจะเดือนกว่าแล้ว ยิบหนีไว้อ่ะ นกขยางหรือนกอะไรชอบลง ตอนนั้นเลี้ยงไว้ข้างโต๊ะสนุกฝั่งนู้น กระชังมันแพงกว่ากระชังในน้ำกระชังในน้ำแค่
ต่อเดือนเนี่ยเรา ส่ง
เดือนนึงก็ พออยู่พอกินเราไม่ได้เพาะเยอะเพราะกลัวเราอยู่นะก็
สีเรียกสีอะไร ไม่เรียกอะไรเนี่ยกระชังหรือบ่อ
กระชัง
กระชัง
ก็หนูก็อยากจะทำให้เต็มบ่อแต่หนูกลัว
วันนี้ก็ขายเนาะ ที่ขายโลเท่าไหร่พวกนี้
ค่ะ อันนี้โลละ80 บาท แต่ว่าจะขายประมาณ4 ตัวโลเนี้ย
จุกเลย
แต่ถ้าเกิดแบบคนมาขอซื้อแบ่งกันได้แต่ถ้าเกิดแบบที่แพง ถ้าเรามีกระชังหลายกระชังเราก็ตักแยกได้ ตัวใหญ่ไว้ตัวใหญ่ตัวเล็กเป็นตัวเล็กอย่างเงี้ย ปิด
เอา คนก็เปลี่ยน อันนี้นี่คนเฝ้า
อยู่สระมรกต
จับขายเนี่ย
ลูกมันใช่ไหมคะ ประมาณเดือนหน่อยๆค่ะ
เดือนมันราคาเท่าไหร่ตอนนั้นมาเดือน
ก็จะประมาณตัวละบาทตัวละบาท50
ลูกค้าส่วนใหญ่มาจากไหนฮะ
ส่วนมากก็จะแบบว่าแถวๆเนี้ยค่ะแล้วก็เขาปีบ
เขาเปียพนม
พนม แล้วก็จะ
เราส่งได้มาเท่าไหร่ตอนนี้
เดือนหนึ่งก็ พออยู่พอกินแบบเราไม่ได้เพาะเยอะเพราะกลัวมันเหลือก็เดือนละ2-3 หมื่นก็ได้อยู่
ได้อยู่นะ
เพราะว่ายุ